แม่นางสางแค้นตอนที่10เจ้าไข่อินไว้ใจนางแล้วกระมัง เย่ตันเฟิงเก็บเสื้อผ้าที่ซักสะอาดดีแล้ว ขณะลูบมือไปบนชุดผ้าไหมเนื้อดีที่ตัดเย็บอย่างประณีตบรรจง ก็แอบชำเลืองตาไปมองเจ้าข่ายอิน ซึ่งกำลังยืนหวีผมเผ้ายาวสลวย อยู่หน้าประตูบ้าน ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเช้า จะออกเดินทางเมื่อใด เมื่อรู้สึกได้ว่าสายตาของเย่ตันเฟิง วนเวียนไปมาอยู่ที่ตัวเขา เจ้าข่ายอินก็หันร่างสูงใหญ่ มองมาทางนาง พวกเขาตกลงกันดีแล้ว ว่าวันนี้จะออกเดินทางไปยังฉงชิ่ง นางได้แสดงความกระตือรือร้นที่จะรักษาเยียวยา แสดงความยินดีที่จะช่วยเหลือ ไม่เคยปฏิเสธคำขอร้องของเขาแม้แต่ข้อเดียว และไม่ได้มีพิรุธจนทำให้เขาบังเกิดความระแวงสงสัย นางมั่นใจว่าตนบรรลุถึงเป้าหมาย ได้รับความไว้วางใจจากเขาแล้ว หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ พวกเราก็ออกเดินทางได้เลย ข้าจะรีบไปเก็บสัมภาระให้เรียบร้อย เย่ตันเฟิงขยับเท้าเข้าไปใกล้ ยื่นเสื้อผ้าที่แห้งดีแล้วให้แก่เจ้าข่ายอินไฉนท่านจึงไว้ผมยาวแค่ประบ่าเล่า เส้นผมและร่างกายเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากบิดามารดา เพราะเหตุนี้คนธรรมดาทั่วไปจึงไม่ยอมตัดผม แต่จะปล่อยให้มันยาวไปเรื่อยๆ ทว่าสำหรับเจ้าข่ายอินนั้นเห็นได้ชัดว่าเขาตัดผมอยู่เป็นประจำ จึงสามารถรักษาระดับความยาวไว้แค่ประบ่าได้ เขาซึ่งอยู่ในชุดตัวในสีขาวกำลังลูบไล้เส้นผมตัวเองเล่น เมื่อเย่ตันเฟิงเอ่ยถาม ดวงตาดำสนิทส่องประกายเจิดจ้า ก็ค่อยๆหม่นแสง ภาพในความทรงจำอันเจ็บปวดรวดร้าว ปรากฏขึ้นในความคิดทีละภาพ ทีละภาพ วันที่คนในครอบครัวข้าเสียชีวิต เหลือข้าที่ยังเป็นเด็กเพียงคนเดียวนั้น เส้นผมข้ายาวเพียงแค่นี้ นับจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยปล่อยให้มันยาวไปกว่าเดิมอีกเลย เพื่อเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจตัวเอง ว่าเขาได้ตายไปแล้วตั้งแต่วันนั้น ประหารชีวิตเก้าชั่วโคตร ในแผ่นดินนี้ไม่มีครอบครัวและญาติพี่น้องของเขาหลงเหลืออีกต่อไปแล้ว เย่ตันเฟิงก้มหน้าลง นึกเสียใจที่ตนเอ่ยเรื่องที่ไม่ควรพูดออกมา ทำให้เขาสะเทือนใจกับความหลังอันโหดร้าย นางอาศัยอยู่กับอาจารย์เพียงสองคน น้อยครั้งที่จะคบหาสมาคมกับผู้อื่น ยังหลงเข้าใจว่าตัวเองเย็นชาไร้ความรู้สึกพอ ที่จะไม่ใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสินเรื่องราวและปัญหาต่างๆ ทว่าวันนี้ เมื่อได้รู้จักเจ้าข่ายอินมากขึ้น นางจึงค้นพบว่าตัวเองยังมีหัวใจ มิได้อำมหิตเลือดเย็นดังที่เคยคิดเอาไว้ ถึงจะถูกเขาทำร้ายบาดเจ็บมาก่อน รู้ดีแก่ใจว่าเขามิใช่คนดีมีเมตตาอันใดนัก แต่นางยังคงละอายใจที่หลอกลวงเขา ใช้ประโยชน์จากเขา บางครั้งยังรู้สึกว่า ไม่แน่ใจและเบื่อหน่ายต่อการกระทำของตัวเอง เศร้าใจเพราะเรื่องของข้าหรือ เจ้าข่ายอินถามเสียงเบา ทำลายความเงียบสงัดที่ปกคลุมไปชั่วขณะ มือที่อบอุ่นของเขาลูบศีรษะนางเบาๆ นางเงยหน้าขึ้น และแล้วรอยยิ้มอันอ่อนโยนของเขา ก็ขยายกว้างสู่สายตานาง ราวกับบุปผากำลังเบ่งบาน เวลานี้เขาเชื่อใจและกังวลสนใจในตัวนาง เย่ตันเฟิงหายใจไม่ออก รู้สึกไม่สบายไปทั่วร่าง หัวใจเต้นแรง จนอึดอัดและเจ็บทรวงอก ข้าไม่รู้ว่าชีวิตท่านผ่านอะไรมาบ้าง แล้วจะเศร้าใจเพราะท่านได้อย่างไร ข้าและเจ้าเป็นคนไร้ครอบครัวเช่นเดียวกัน แต่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ สามารถค้นหาคนที่ตัวเองชอบ แล้วสร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่ก็ได้นี่นา นางช้อนสายตาขึ้นมองเขา แววตาเปี่ยมประกายให้กำลังใจและคาดหวังต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึง แววตานั้นส่องทะลุเข้าไปถึงโลกอันมืดมิด ถักทอสายใยอันอบอุ่นอ่อนละมุน โอบล้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยบาดแผลของเขา สร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่ เจ้าขายอินมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ เพียงเพื่อการแก้แค้น ไม่เคยมีความคิดเรื่องสร้างครอบครัวของตัวเอง อยู่ในสมองเลยแม้แต่ครั้งเดียว คำพูดของนางทำให้เขาเริ่มหวั่นไหว พรรคอสูรของท่านอยู่ที่ใด บรรยากาศรอบกายยิ่งอบอุ่น จนนางทำตัวไม่ถูก จึงเริ่มเปลี่ยนหัวข้อสนทนา สาขาใหญ่อยู่ที่หางโจว โอ้โห ห่างจากที่นี่ตั้งไกล ช่างไกลเหลือเกิน นางมีเวลาพอจะเดินทางเป็นเพื่อนเขาเสียที่ไหนเล่า มีสาขาย่อยอยู่ที่ฉงชิ่ง ห่างจากที่นี่ไม่ไกลหรอก พวกเราไปแค่ฉงชิ่งก็ได้ ข้าจะใช้ลูกน้อง ลงแทรกควบม้าไปนำตัวยากลับมา เขาอยากจะพานางไปให้ถึงสาขาใหญ่ แต่ไม่ได้พูดออกมา เย่ตันเฟิงซึ่งเพิ่งจะเดินทางมาจากหยุนกุ้ยพร้อมกับอาจารย์ เพื่อตามหาเจ้าอสูรทำเป็นกระมิดกระเมี้ยน ออกตัวว่า ข้าไม่เคยจากบ้านเดินทางไกลมาก่อนเลย เจ้าอสูรซึ่งมองการอย่างลึกซึ้งรอบคอบมาตลอด ยามนี้ถูกสิ่งที่เรียกว่า ประกายแห่งความหวังทำเอาเลอะเลือนไปชั่วขณะ ไม่ได้เกิดความสงสัยในตัวนางแม้แต่น้อย ทั้งยังบอกนางอย่างสงสารเห็นใจว่า ฉงชิ่งเป็นถิ่นแห่งเขาสวยน้ำใส ทิวทัศน์งดงามไม่เหมือนที่อื่น ข้าจะพาเจ้าเที่ยวชมให้ทั่วเลย ข้าเคยไปฉงชิ่งแล้ว ที่นั่นอยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลนัก แต่ที่ข้าว่าไกลก็คือหางโจวนั่นต่างหาก อีกอย่าง เขาสู่ซันที่รายรอบไปด้วยแม่น้ำแห่งนี้มิใช่มีทิวทัศน์เขาสวยน้ำใสพิเศษไม่เหมือนที่อื่นเช่นเดียวกันหรอกหรือ หากจะเที่ยวชมทิวทัศน์ สมควรเป็นนางพาเขาไปเที่ยวหวินกุ้ยไม่ดีกว่าหรือ ที่นั่นจึงจะมีทิวทัศน์งดงามราวกับถูกสร้างสรรค์ด้วยฝีมืออันประณีตละเอียดอ่อนจนแทบกระชากจิตใจและวิญญาณของผู้คน เขาสะอึกพูดไม่ออก นางเองก็สะอึกพูดไม่ออกเช่นเดียวกัน อยากจะเคาะกะโหลกตัวเองว่าทำไมจึงมีความคิดอยากพาเขาไปเที่ยวชมทิวทัศน์ได้หนอ นางสมควรคิดว่าทำอย่างไรจึงจะเอาตัวยามาไว้ในมือได้เร็วที่สุดต่างหาก หลังจากนั้นจะได้สลัดหลุดจากเขาไปโดยเร็ว หนีไปให้ห่างไกลได้เป็นดี ชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกจึงจะถูกต้อง นั่นเสียงอะไร เจ้าขายอินขมวดคิ้วถามขึ้น เย่ตันเฟิงรีบเอียงหูฟัง ที่แท้เป็นเสียงน้ำเดือดจากในครัว ยิ่งดังขึ้นทุกที อุ๊ยข้าวต้มของข้านางรีบวิ่งหน้าตื่นเข้าไปช่วยชีวิตอาหารเช้าของตนไว้ ปล่อยให้เจ้าขายอินมองตามเงาร่างที่รีบร้อนของนาง ทางหนึ่งสวมใส่เสื้อตัวนอก อีกทางส่ายหน้ากล่าวว่า นอกจากไร้เดียงสาแล้ว บางครั้งยังเลอะเลือนอีกด้วย เหตุใดเขาถึงอยากนำคนเช่นนี้กลับไปด้วยหนอ นางไม่เพียงช่วยเหลือเขาไม่ได้ ดีไม่ดีอาจพลาดพลั้งทำเขาตายเสียด้วยซ้ำ เขาลูบหน้าผาก ฝืนยิ้มกับตัวเอง และแล้วก็เห็นนางโผล่หน้าออกมาอีกครา รีบมากินข้าวเถอะ เย่ตันเฟิงขวักมือเรียกเขา นางไม่ทราบว่าท่าทางธรรมดาเช่นนี้ ไม่เคยมีคนปฏิบัติต่อเขาอีก นับตั้งแต่ครอบครัวเขาถูกฆ่าล้างโคตรไป บนแผ่นดินนี้ไม่มีใครขวักมือเรียกเขาอีก นอกจากเย่ตันเฟิง ดวงตะวันที่ลอยเด่นอยู่ทางทิศตะวันออก ส่งแสงมาจับต้องร่างนาง ประกายอันสดใสแจ่มกระจ่าง ค่อยๆสะท้อนออกมาจากดวงตาที่งดงามคู่นั้น สุกสว่างแต่ไม่แสบตา งดงามจนเขาบรรยายไม่ถูกไฉนเขาจึงมีความคิดที่จะนำตัวนางไปด้วยนะหรือ เมื่อมองดูนาง ในใจเขาก็ได้คำตอบในทันที นางคือแสงสว่างลำแรก ซึ่งเขาเพิ่งจะพบเห็นในโลกอันมืดมิดวังเวงนี้ ป่าเขาในยามค่ำคืน ปกคลุมไปด้วยเสียงร้องของวิหก สัตว์ป่าและแมลง สายลมพัดโชยมา ยอดหญ้าและต้นไม้ ส่ายเอนราวกับมีชีวิต นำพาคนที่อยู่ในนั้น เข้าสู่ดินแดนแห่งความเพ้อฝัน ที่ไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์ เย่ตันเฟิงวางห่อผ้าในมือลง เก็บเศษไม้แห้งมาเริ่มก่อกองไฟ ที่เชิงเขามีเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง เดินตรงไปข้างหน้าก็จะถึงฉงชิ่งแล้ว ตอนนี้พวกเราสมควรพักผ่อนที่ไหล่เขานี้สักครู่ หลังจากกินอาหารสักเล็กน้อย แล้วค่อยเดินทางต่อไป ข้าทำเอง เจ้าขายอินรีบดึงห่อผ้ามาจากนาง ลงมือหยิบเสบียงอาหารออกมาวางเรียงไว้ นอกจากนี้ยังหาผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่ง ส่งให้กับสาวน้อยที่กำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการก่อกองไฟ เช็ดสักหน่อยเถิด หน้าเจ้าชุ่มเหือไปหมดแล้ว ตลอดทางที่ผ่านมา เย่ตันเฟิงช่วยพยุงเจ้าขายอินที่ปราศจากเรี่ยวแรง เพราะถูกพิษสะกดพลังเอาไว้อย่างอ่อนโยนเอาใจ ทำให้เขารู้สึกสบาย ทั้งยังมึนเมาในความใกล้ชิดสนิทสนมนั้นอยู่บ้าง ไม่อยากจะฟื้นคืนพลังกลับมาให้เร็วนัก เพราะอะไรเจ้าถึงยอมช่วยเหลือข้าถึงเพียงนี้ กองไฟที่นางก่อขึ้นมา สาดส่องแสงไปบนใบหน้าที่เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าของนาง ความรู้สึกสงสารท่วมท้นหัวใจของเจ้าขายอิน เขาไม่เข้าใจเหตุใดนางจึงดูแลเขาเป็นอย่างดี โดยไม่เคยปริปากบ่นเลย เย่ตันเฟิงนิ่งอึ้งไป หลังจากดื่มน้ำลงไปอึกหนึ่ง จึงกล่าวอย่างเขินอายว่า อันที่จริง ข้ามีความคิดบางอย่างอยู่ อย่างนั้นหรือ ช่างน่าประหลาดใจแท้ นางกล่าวต่อไปอย่างคาดหวังระคนหวาดกลัวว่าจะถูกเขาทำร้ายอีกครั้ง ท่านมีตัวยาที่ล้ำค่าและหายากอยู่มากมายใช่หรือไม่ ในเมื่อเป็นหมอ หัวสมองย่อมต้องมีแต่เพียงตัวยา เจ้าขายอินฟังจบก็เข้าใจได้ทันทีว่า ความคิดที่นางเอ่ยถึงนั้นคืออะไร ท่านสามารถแบ่งให้ข้าสักเล็กน้อยได้หรือไม่ เย่ตันเฟิงนั่งลงที่ข้างกายเขาอย่างอึดอัดขัดเขิน คล้ายเด็กน้อยกำลังรอคอยของขวัญ เจ้าขายอินเบือนหน้ามาเล็กน้อย มองดูสีหน้ากังวลและดวงตาสุกสกาวคู่นั้นของนาง ก็รู้ตัวดีว่ามิอาจตัดใจปล่อยให้นางผิดหวังได้ เย่ตันเฟิงเห็นเขาไม่ตอบคำก็รู้สึกร้อนใจอยู่บ้าง ข้าไม่มีเงินหรือของมีค่าพอที่จะแลกเปลี่ยนกับท่านหรอกนะ แต่ข้าสามารถปรุงยาที่มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย ข้าใช้มันแลกตัวยาจากท่านได้หรือไม่ เจ้าชอบปรุงยาหรือ ดูท่าการโน้มน้าวใจให้นางติดตามเขาไปหังโจว คงไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดเสียแล้ว ชอบที่สุดเลย เพียงแต่สิ่งที่นางชอบปรุงก็คือยาพิษที่ทำร้ายและฆ่าชีวิตคนต่างหาก มิใช่ยาบำรุงร่างกายเช่นที่ว่า เย่ตันเฟิงยิ้มหวาน พลางกล่าวว่า ตอนที่ข้าพบว่าการใช้ตัวยาที่แตกต่าง สามารถปรุงยาที่มีสรรพคุณพิเศษนานาชนิดออกมาได้ ข้าก็หลงไหลมันอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเสียแล้ว ขณะที่กล่าว ใบหน้านางงดงามเปล่งปลั่งขึ้นจนสะดุดตา ชั่วขณะนั้น จ้าวข่ายอินเหม่อมองจนเลื่อนลอยมิทันรู้สึกตัวว่าณที่ห่างออกไปไม่ไกล มีคนกำลังขยับตัวเข้ามาใกล้พวกเขาทั้งสอง และแล้วเสียงหัวเราะกับเสียงง้าวเกาทัณฑ์ก็ดังทะลุกลางปล่องขึ้นมาอย่างกระทันหันมิทันให้ระวังตัว ฮึมฮึม คิดไม่ถึงว่าเจ้าอสูรจะมีอารมณ์สุนทรีมาก่อไฟสนทนากับสาวน้อยนางหนึ่งใต้แสงจันทร์เสียด้วย น้ำเสียงเหน็บแนมนั้นเต็มไปด้วยแววประสงค์ร้ายราวกับอสรพิษกำลังขู่ฟ่อ เย่ตันเฟิงผุดลุกขึ้นยืนอย่างตื่นตัว และแล้วฉมสครานท่าทางชดช้อย แต่งกายเช่นสตรีที่แต่งงานแล้วนางหนึ่งก็เดินออกมาจากดงไม้ข้างหน้า ได้ยินว่าท่านล้มป่วยหรือ สตรีนางนั้นปลายตามองไปยังจ้าวข่ายอิน ซึ่งยังคงยืนเงียบกริบ ตันเฟิง จ้าวข่ายอินเรียกเย่ตันเฟิงที่ท่าทางเคร่งเครียดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น นางหันหน้ามามองเขาอย่างกังวลใจ ใช้สายตาถามว่า สตรีนางนี้เป็นศัตรูของเขาใช่หรือไม่ มิคาด จ้าวข่ายอินกลับเอ่ยปากถามนางก่อน คนผู้นี้เป็นสหายของเจ้าหรือ เป็นไปได้อย่างไร สีหน้าเคร่งเครียดของเย่ตันเฟิงมลายหายไปในทันที นางมาหาท่านนี่นา ท่านไม่ได้ยินหรอกหรือ คำว่าเจ้าอสูรเห็นชัดๆว่าหมายถึงท่าน ข้าไม่รู้จักนาง เจ้าอสูรตีหน้าเหลอหลาราวกับเด็กไร้เดียงสา ยักไหล่ปฏิเสธอย่างไม่ยอมรับ ข้าก็ไม่รู้จักนาง เย่ตันเฟิงลืมสตรีลึกลับไว้ด้านหลังชั่วคราว ตั้งใจสนทนากับจ้าวข่ายอินอย่างเต็มที่ ในเมื่อท่านและข้าไม่รู้จักนาง แล้วนางมาที่นี่ทำไมกัน เย่ตันเฟิงหันไปมองผู้มาใหม่อย่างงุนงง ใครจะไปรู้ เจ้าอสูรตอบอย่างไม่สนใจ บนโลกนี้มีคนนิสัยแปลกประหลาดอยู่มากมาย เฮ้อ สตรีนางนั้นแค้นเสียงเย็นชา ชักกระบี่ในมือออกมา พร้อมตวาดว่า ปากดีไปเถอะ นึกว่าเจ้าจะมีเวลาพูดจาเหลวไหลไปอีกนานเท่าไหร่ จ้าวข่ายอินหันไปเผชิญหน้ากับอันตรายอย่างเยือกเย็นสุขุม กุมมือเย่ตันเฟิงไว้ เพื่อปลอบโยนให้นางอย่าได้เคลื่อนไหววู่วาม จบตอนที่ 10 แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป